เกรซกาญจน์เกล้าอืม
อืมถูกใช่แล้วนะคะ ก็คู่นี้ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ที่รู้นะ ไม่ได้ไปทานข้าวกันสองคนแน่นอน มีทีมงานไปกันด้วยเออแต่ก็เป็นข่าวว่า เอ้ย ไปนั่งกินข้าวกันสองคนแต่จริงๆแล้วเนี่ยไปกินกันประมาณห้าหกคน แล้วก็กินกันสองโต๊ะ
อื ม
ไม่ได้ไปกันสองคนอือหือและที่สำคัญเนี่ยอยากจะบอกว่าเรื่องราวข่าวคราวนะคะ ของหนุ่มนัทกับสาวแอร์เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้อะไรกันมากแล้ว อือหือ
แต่จริงๆแล้วเห็นว่า
จ้ะ
คุณนัทเนี่ยเขาไปตามง้อแอร์
ใช่ใช่ก็คือตอนนี้เหมือนเป็นพี่น้องกันมากกว่าปกติตอนแรกที่แบบว่าเคยคุยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกัน เหมือนเดิมอืม
เหมือนเดิม แต่ก็คุยกันมั่ง
แต่ก็ยังมีคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าการง้อหรือว่าอะไรกลับมาในฐานะเดิมไหมตรงนี้ก็คงจะไม่เหมือนเดิม
สรุปคือง้อไม่สำเร็จใช่ไหมอืม
ใช่ใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็รู้ว่าแอนเนี่ยไปมีหนุ่มๆคนอื่นบ้างแล้ว
อืมอ
เออฮะ
ื
ก็เลยก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่าสะเทือนใจหรือว่าอะไรก็ตรงนี้ก็เป็นสิทธิ์ของแอนนี่เองนะคะนัทก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปตามหึงหรือว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเหมือนสิทธิของบุคคลคนนั้นไปแต่ว่าไม่ได้ประชดด้วยเออฮะแล้วก็มีความสุขมากๆกับปกติอะไรอย่างเงี้ยอืม
ม อืม อืมกับปกติคือ
ปกติก็คือทำงานใช่ใช่ก็คือทำงานแบบว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วตอนนี้ก็คือมันเข้าล็อกแล้วก็คือเรื่องความรักก็คือตอนนี้ก็คือดูเหมือนดูดูไปเออแต่เรื่อง
ที่เป็นอยู่ก็ปกติ อืม ดูดูไปเรื่อย
ใช่แต่ว่าเรื่องกับสาวแอนเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรมากอืม
ๆก็เป็นก็คุยกันแบบเป็นพี่เป็นน้อง
จ้ะ ใช่ถูกต้องเหมือนเป็นพี่น้องกัน
กับกับสาวเกรซก็ไม่มีอะไร
ใช่แล้วก็แค่บังเอิญวันนั้นไปถ่ายละครไปถ่ายละคร
ในกอไผ่ทั้งสิ้น ถ่ายละคร
เออแล้วก็เสร็จเร็ว
เป็นคนใต้เหรอคะนี่
เออใช่ค่ะเพิ่งรู้เหรอคะพี่เป็นคนใต้แต่พี่แหล่งใต้ไม่ค่อยได้เออ
เออ
ก็เลยบอกว่าไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันเออแค่นั้นแหละมันก็ไม่มีอะไร
อ
อื
ื
มมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่โตว่าเอ้ยนัดเนี่ยไปจีบเกรซหรือเปล่า
ม อื
อือหือ
มไม่มีอะไร
ใช่
อืม
ตึดึง
รูปนะเท่นะเนี่ยกล้ามเป็นมัดๆเลยอืม
เฮ้สิน่ากินมากตอนนั้นพี่แบบไปแล้วเห็นตัวจริงนะ
เห็นแล้วเหรอ
เห็นสิ
เออเป็นไงมั่ง
อยากจะแอบกินเลย
และและได้แอบกินเปล่า
ไม่ได้ค่ะพี่นัทไม่ว่างให้พี่ปูเซ่กิน พี่ปูเซ่ก็เลยไม่ได้กินพี่นัทล่ำบึก
เออค่อยค่อยกินคนอื่นก่อนแล้วกันนะ
ได้พี่คิดแล้วแหละพี่จะกินไข่เดี๋ยวพี่ค่อยบอก
เออโอเคมาที่นี่เลยค่ะอันดับที่แปดค่ะ
ต่อมา จ้ะ อือหือ
นี่เลยเป็นข่าวของสาวคนนี้
จ้ะ
สาวตายอืมที่คบกับหนุ่มเชน
อือหือ อืม
เชนที่เป็นนักร้องนะคะพี่ปูเซ่ค่ะค่าย อาร์เอสอืม
อ๋อ ทำไมอ่ะ
นั่นแหละก็คือมีข่าวว่า คุณต่ายเนี่ยเขาจะถ่ายแบบใส่ชุดบิกินี่อวดรูปร่างสวยอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
ก็มีข่าวมาว่าหนุ่มเชนเนี่ยห่วงหรือเปล่าให้ถ่ายไหมอะไรอย่างนี้แต่เขาก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่
อืม อืม อือหือ
คือพูดถึงเรื่องอายุก็ต่างกันนะรู้สึกว่าคุณต่ายจะอายุมากกว่าหนุ่มเชนเออนั่นแหละ
จ้ะ อ่าฮะ แต่ว่าเซ็กซี่มากเลยนะรู้จักรูปที่ถ่ายแบบ
อืมมากมากอืม
หุ่นดีมากๆเออฮะเอวเป็นเอว
อิจฉาเลยอ่ะ
อ่ะต่อต่อต่อ
เออนั่นแหละ <laughs> ก็เลยออกมาถามว่าแบบถามหนุ่มเชนนะว่า
อ่าฮะ อืม
ท่าทางตากล้องจะสนใจมากเลย
น้ำลายไหลนิดนึงเดี๋ยวเช็ดน้ำลายปอเปียะด้วยจะไปเช็ดน้ำลายตากล้องก็ไม่ได้นะคะอยู่ไกลเอื้อมมือบอกว่าไปไม่ถึง
เอ อ เออนั่นแหละ ค่ะก็ก็นักข่าวก็ไปถามหนุ่มเชนว่าความรักตอนนี้เป็นยังไงเขาก็บอกว่าเออ
อ่ะ ยังไง อือหือ จ้ะ
happy ดีก็เข้าใจกันอืมเพราะว่ามันมีกระแสมาไงว่ามันรักรักเลิกเลิกตกลงแล้วยังไงตกลงจะรักหรือจะเลิกเขาก็บอกว่า
อือหือ อือหือ เออ ตกลงรัก
รักสิ
อ๋อโอเคยังหวานชื่นฉ่ำ
อืม ใช่เขาก็เชื่อมั่นเชื่อมั่นในกันนี่แหละแล้วก็
อืม จ้ะ
ที่เรื่องถ่ายชุดว่ายน้ำเนี่ยก็ เคารพพี่ต่ายเออให้เขาเป็นคนตัดสินใจว่าเขาเขาคิดว่างานนั้นมันออกมาดี
อ่าฮะ อืม
ก็ให้เขาทำแต่ถามว่าห่วงไหมเฮ้ยก็ห่วงนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออก็แฟนเราทั้งคนนะสวยด้วยเซ็กซี่ด้วยก็ต้องห่วงเป็นธรรมดานั่นแหละ
อื มอืม
อืม
เป็นอย่างนี้เองนะคะ
แต่เขาบอกว่ารักก็ยังหวานฉ่ำเหมือนเดิมอืม
จ้ะ จ้ะ หวานฉ่ำปานน้ำผึ้งเดือนห้า
ไม่ปานสับปะรด
อ้าว ไม่เอาพี่ไม่ชอบกินสับปะรดฉ่ำๆอ่ะ
เออนั่นแหละ
ต่อกันด้วยอันดับที่เจ็ดค่ะ อันดับที่เจ็ดนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นข่าวคราวของแอมมี่นะคะ Love Boat The Star เจ็ดนี่เองแหมคงจะสงสัยนะว่า The Star เจ็ดคนไหนก็คือเข้ารอบ
โบ๊ทเดอะสตาร์เจ็ด โบ๊ทบุษรา
The Star เจ็ดของภาคอีสานด้วยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตามมาเป็นบอดี้การ์ดนะคะให้กับสาวเอมมี่ก็เลยเป็นข่าวคราวนะคะว่าคู่นี้เนี่ยกำลังรักกันเป็นแฟนกันนี่เองไม่ว่าจะไปไหนก็จะมีบอดี้การ์ดคนนี้หนุ่มโบ๊ทตามไป
อืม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  เฮ้ย เอมมี่นี้เหรอ
อืมใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็เอมมี่เหมือนกันแต่ว่าคนนี้เขา เออเขาก็สวยดี
เอมี่รัชดา
อืมนั่นแหละเขาเขาเคยได้ตำแหน่งไอ้นี่เปล่า
อืม
มีตำแหน่งมิสทิฟฟานี่อะไรหรือเปล่าอืม
ใช่ใช่ถูกต้องนะคะแล้วก็ที่รู้เนี่ยตอนนี้ก็ได้ยินมาว่าคู่นี้เนี่ยกิ๊กกันจริงๆด้วยอยากจะบอกแหมมีแฟนหล่อแล้วก็แบบสวยกันขนาดนี้เนาะ
อ๋อจำได้ละหนุ่มคนนี้คือเปียกก็ดูนะประกวดเดอะสตาร์เห็นละ
เออฮะ จ้ะ อืมก็นั่นแหละตอนนี้เขาก็บอกว่าไปกิ๊กกันไปเป็นแฟนกันแล้ว
เออ น่าน่ารักดี อื
อืมก็น่ารักดีนะคะ
ม มาที่ข่าวนี้กันบ้างเลย
อะไร
อันดับที่หกของเราเอง
อือฮึ
อันดับที่หกค่ะพี่ปุเซ่ค่ะเป็นข่าวของสาวคนนี้เลย
จ้ะ อือฮึ
สาวดิว
ชาวดิวเหรอทำไมอ่ะ
ก็นี่ไงดิวนี่เขาเป็นแฟนกับคุณก๊อฟใช่ไหม
อือฮึ
คุณก๊อฟก๊อฟไหมอ่ะเออนั่นแหละแล้วนี้ก็มีข่าวมาว่าเอ้ยทำไมก๊อฟไม้ถึงแยกวงกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นเพราะว่าสาวดิวหรือเปล่า
อ๋อฮะ เออ เออ อ๋อฮะ
เออตอนนี้เขาก็ออกมาแก้ข่าวแล้วว่าไม่ใช่เออคนเราก็คิดไปได้เนาะ
จ้ะ อ้าวเหรอ
เออบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้เขาไม่ได้
อือฮึแล้วทำไมมันถึงมีข่าวอย่างนี้ออกมาคะ
ก็เพราะว่าก็สองคนนี้เขาอยู่ๆเขาก็ทำงานเขาตอนนี้ก็ออกมาสองคนแล้วนะ
อือฮึ จ้ะ
เห็นเพิ่งเห็น เอ็ม วี ของคุณไม้ไปเออนั่นแหละ
อือฮึ
ก็แยกกันเพราะว่าแนวเพลงมันคนละแนวไง
อือฮึ
คนเราก็ชอบไม่เหมือนกันถูกต้องปะคะ
ใช
เออ่นั่นแหละ ก็เลยออกมีข่าวมาบอกว่าเออเป็นเพราะว่าสาวดิวหรือเปล่าเหมือนกับแบบเออหนุ่มก๊อฟมีเวลาแต่กับให้ดิวอะไรอย่างเงี้ยเออ
อือหือ แต่จริงๆเราคู่นี้เนี่ยหน้าตาก็คล้ายกันนะทั้งสวยทั้งหล่ออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าก็ไม่แน่เนาะแต่ว่าหน้าตาดิวเนี่ยจะค่อนข้างจะลายๆนิดนึงเออแต่ก็น่ารักดี
เออเออ ใช่ นิดนึง น่ารักแบบอืม
เออแล้วตกลงว่าก็คือไม่ได้แบบแยกวงหรือว่าวงแตกเพราะสาวดิวใช่ไหม
เออเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาไม่ไม่ใช่ต้นเหตุ
อ๋อฮะ
ทั้งหมด
จ้ะ
ที่ทำให้วงแตก
จ้ะ
อืมนั่นแหละ เออมัน ยังไงอ่ะจริงๆพี่น้องคือเขาก็ต้องคุยกันเนาะว่าแบบ
อือหือ อืม
เออเธอชอบงานเพลงแบบนี้เราชอบแบบนี้ก็คือโตแล้วก็มาทำคนละสไตล์กันโดยเฉพาะตอนนี้หนุ่มก๊อฟก็คือออกมาเป็นโปรดิวเซอร์เองเพลงก็เป็นโปรดิวเซอร์เองทำเอง
อือหือ จ้ะ จ้ะ
เต้นเอง
อืม
ขายเองเก็บเงินเองไม่ใช่เออ
เออแต่ก็เก่งนะพี่ว่าอยู่แค่นี้ทั้ง produce เองร้องเพลงเองทำทุกอย่างเองอะไรอย่างเงี้ยเออถือว่าเก่ง
อืม เต้นเก่งด้วย
ใช
นั่นแหละแล้วก็ส่วนหนุ่มไม้ก็อีกลุคนึง
่ อือหือ
ก็จะเป็นแบบเท่ๆนิดนึงเออก็น่ารักเหมือนกันน่ารักเหมือนกันเห็นแล้ว
ใช่ จ้ะแหมตอนนี้เนอะเราก็พูดไปกันละห้าอันดับนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ในช่วงหน้าอยากจะบอกว่ายังมีอีกห้าอันดับที่เหลือนะคะห้าถึงหนึ่งเด็ดมากๆยิ่งเฉพาะอันดับที่หนึ่งคุณผู้ชมเนี่ยไม่ควรจะแบบว่าไปไหนเลยนั่งดูเราอยู่อย่างเงี้ยแหละ
อืม เด็ดเด็ด ไปซื้อข้าวเลยคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเวลาแค่แป๊บเดียวคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องไปไหนอยู่ที่หน้าจอและที่สำคัญนะคะอย่าลืมส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะมาพูดคุยในรายการกันได้ค่ะที่เบอร์อะไรจ๊ะ
สี่สองสองหนึ่งแปดหกเก้าอืม
จ้ะสี่สองสองหนึ่งแปดหกเก้านะคะอยากจะรู้เรื่องราวดาราคนไหนหรืออยากจะเมาส์กับเราสองคนก็ส่งกันมาได้เลย
ใช่จะได้เราจะได้ไม่เหงาใช่ไหมมีคนมาเมาส์แตก้กับเราเออ
อือหือ ใช่แล ว ถูกต้องค่ะแต่ตอนนี้นะคะพี่ปูเซ่เนี่ยก็มี เอ็ม วี พอพอสนุกสนุกนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเป็นการผ่อนคลายกันก่อนและเดี๋ยวเรานะก็จะมาต่อกับเรื่องราวสนุกสนุกนะคะให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกันแต่ตอนนี้ก่อนที่เราจะไปดู เอ็ม วี นะเรามาทวนอันดับกันก่อนดีกว่า
เออชวนก่อนดีกว่าเนาะห้าอันดับเผื่อว่าบางคนเพิ่งมา
จ้ะ ใช่มีอะไรบ้างจ๊ะน้องเปียจ๋า
ห้าอันดับก็คืออันดับที่สิบนะคะเป็นข่าวนี้เลยข่าวคุณแอนดริวกับมิ้นท์
อือหือ จ้ะ อือหือ
ฉะกันที่กองถ่ายนี่คุณผู้ชมฟังจะนึกว่าเฮ้ยมีเรื่องกันหรือเปล่าไม่ใช่นะเออเป็นแค่การ
ใช่ใช่ เป็นแค่เรื่องของละคร
ละครที่ลงจออืมอันดับที่เก้านะคะเป็นข่าวของคุณนัทนะคะเลิกง้อแอร์แล้วตอนนี้อืมก็มีข่าวว่าไป
เออ ถูกต้อง จ้ะ อือหือ
หม่ำข้าวกับสาวเกรซการก้าวนั่นเอง
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืมอันดับที่แปดนะคะ
จ้ะ
หนุ่มเชนออกมาบอกว่าก็ไม่ได้ห้ามพี่ต่ายถ่าย
จ้ะ อือหือ
บิกินี่อืมก็เป็นแฟนนี้ก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาถูกปะเอออันดับที่เจ็ดก็คือ
อืม อืมอือหือ
เอมมี่อืมที่มีข่าวกับคุณโบ๊ทเดอะสตาร์เจ็ดของเรานั่นเองอืม
อืม จ้ะ
ส่วนอันดับที่ห้านะคะก็เป็นนี่เลย
หก
เอออันดับที่หก
อ่ะห้ายังไม่ประกาศเลยไปห้าแล้วหกสิเออ
<laughs> เดี๋ยวสิคะเออ
น้องเปียหมื่นน้องเปียหมื่น
อันดับที่หกนะคะก็เป็นข่าวนี่เลยของสาวดิว
จ้า อืม
อืมที่มีข่าวว่าเออเป็นต้นเหตุทำให้สองพี่น้องเขาแยกวงแตกวงหรือเปล่าก็ไม่ใช่
อ่า ฮะ จ้ะ
เออนี่แหละคืออันดับที่สิบถึงอันดับที่หกของเรา
ใช่และในช่วงนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะปูเซ่นะก็จะมาประกาศกันต่ออันดับที่ห้าถึงอันดับที่หนึ่งแต่ตอนนี้
อืม อืม
เอ็มวีมาแล้วค่ะไปฟังกันเลย
ไปฟังเพลง